เนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับ ก็ ที่ รวมๆถ้านับที่มันเหลืออยู่ก็ประมาณไร่สองไร่นี้แหละประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะพอค่าเมล็ดพันธุ์หรือเปล่านะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆในวันฝนตกนะครับ ข้าวโพดหวาน แปลงนี้ก็จำเป็นต้องเก็บก่อนกำหนดนะครับ เพราะว่า หนูนะครับ หนูเยอะมากเนาะ หนูระบาดเยอะมากนะครับ คือกินแบบ แทบจะไม่เหลืออะไรให้เจ้าของเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เกือบทั้ง เกือบทั้งแปลงนะครับ ก็แต่ละแต่ละเจ้าแต่ละแปลงก็จะเป็นแบบนี้หมดเนาะทางบ้านของผมเขานะครับ ปีนี้เนาะโดยเฉพาะปีนี้นะครับ ทุกปีก็ มันก็จะกินแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ปีนี้มัน มาลงแบบเป็นฝูงนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะกำจัดยังไงนะครับ นี่ครับ จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับเนี่ย เศษที่กินก็นี่เพิ่งกินเมื่อตอนกลางคืนนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมา เก็บก่อนกำหนดเนาะถ้าไม่งั้นก็ จะ ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับ ก็ เป็นที่น่าเห็นใจอย่างมากเนาะ สำหรับคนทำไร่ข้าวโพดนะครับ ก็ดูแล มาอย่างดีเนาะ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วก็มาโดนแบบนี้นะครับ ก็เรื่องแบบนี้ใครที่ไม่โดนก็ยังไม่รู้ไม่เข้าใจนะครับว่ามันเสียหายแล้วก็ เกิดอาการท้อแท้ขนาดไหนนะครับ จะแทบจะไม่เหลืออะไรจริงๆนะครับเนี่ย ดูครับ คือมันกินไปเกือบ เกือบทุกฝักแล้วนะครับยิ่งถ้าเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่ จะไม่ได้อะไรเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนาะ นี่ก็เพิ่งกินตอนเมื่อคืนเองนะครับ ก็ปราบกันมาเป็นเดือนๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะปราบยังไงเนาะ ทั้งฉีดยาทั้ง วางยา ทำแบบ ทุกวิถีทางนะครับก็ เอาชนะ สัตว์พวกนี้ไม่ได้นะครับก็จำเป็นต้องหาวิธีเก็บก่อนกำหนดเนาะ <coughs> เป็นที่น่าเห็นใจอย่างมากนะครับ นี่ก็แปลงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับ แล้วก็จะเป็นอาจจะเป็นเจ้าสุดท้ายเนาะก็เลยโดนหนักหน่อยนะครับ นี่เป็นเนื้อที่ประมาณสิบไร่นะครับ ก็ที่รวมๆถ้านับที่มันเหลืออยู่ก็ประมาณไร่สองไร่นี้แหละประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะพอค่าเมล็ดพันธุ์หรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ต้องสู้ต่อไปเนาะถ้าไม่ปลูกข้าวโพดก็ไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะครับ ทางบ้านของผมเนาะจำเป็นต้องทำอาชีพนี้ไปกันยาวๆนะครับ ก็ใครที่พบเจอปัญหาแบบนี้ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับสำหรับคนทำไร่ข้าวโพดเนาะก็มันก็ต้องมีทั้งดีแล้วก็ทั้งเสียเนาะปะปนกันไปนะครับ ยังไงก็ต้องสู้ๆต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดต ปัญหาหนูบุกไร่ข้าวโพด ทางบ้านของผมเนาะถือว่ามันระบาดเยอะมากนะครับ ก็เลยจะอยากจะมาแชร์มาขอความรู้จากเพื่อนๆพี่ๆเขานะครับ ที่มีความรู้เนาะใครพอที่จะมีวิธีแนะนำก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ รู้เรื่องแน่